สวัสดีทักทายคือเก่าครับสู่ผู้สุคนในช่วงกิจกรรมในการตอน ต้นมะขามเทศบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง โอ้ยกองไว้ครับ ก็สิได้เอาไปเฮ็ดหัวเฮ็ดฮาว แต่ว่าในช่วงนี้ก็บรรยากาศบ่ค่อยดีเด้ครับพี่น้อง ครับเบิ่งดูหยาดมาแล้วครับฝนครับพี่น้องฝนครับบ่แม่นดอกไม้เด้อครับฝนครับฝน ครับสงสัยสิเซาง่ายบ่บุบัดนี้ ครับ บรรยากาศในการ ตอนกิ่งต้นมะขามเทศ ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเยอะครับมะขามเทศอยู่ในนี้ ครับนี่ครับ ตอนแถวนี้ครับเพราะแถวนี้เฮาตอนแล้วๆครับนี่ด้านใต้ตอนแล้วๆปังแล้วบรรยากาศครับเบิ่ง มืดมาเบิดแล้วพี่น้องครับ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดมืดบ่ครับทางนี้กำลังมืดมาหญ้าเราก็มีครับพี่น้องครับ ครับอยู่ในสวนนี่แหละครับสวนเกษตรคือเก่าล่ะครับก็เลย สิแล้วบ่ระเบียบ ครับเป็นมืดๆดำๆมาแล้ว ครับบรรยากาศในช่วง ตอนบ่ายๆแต่บ่แม่นบ่าย ครับเดี๋ยวเดินดูจังหน่อยครับปืนก็ โอ้ยฝนก็มืดมาแล้วพี่น้อง ครับบรรยากาศในสวนจังซี่แหละครับในการเฮ็ดกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อส่วนที่เฮาตอนแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ครับปลงแล้วครับตัวนี้ตอนแล้วเด้อครับพี่น้องครับใช้ตอนไปแล้วครับเหลือแต่จะปลง ครับส่วนที่เหลือนั่นก็สิ เก็บขึ้นไปไว้แต่เฮ็ด ประโยชน์ได้หลายแนวครับหลายอย่างครับบ่ว่าจะเฮ็ดซุแนวล่ะครับบ่เฮ็ดเติบเฮ็ดหยังแหน่ครับเฮ็ดฟืน ดังไฟครับบรรยากาศ ในช่วงฝนสิมืดมาตอนแลงๆก็บ่เชิงแลงเลยครับในช่วงบ่าย ครับบรรยากาศ นี่ครับที่เฮาตอนแล้วเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ ต้นมะขามเทศพันธุ์ชมพู่ครับ ก็รอ ชุดใหม่ของปีหน้า ออกมาเอาผล ครับ ต้องช่วงนี้ต้องเบิ่งไว้สักก่อนนะครับในช่วงนี้เพราะฝนตกเพราะเฮาก็เป็นห่วงสุขภาพสุขสุขคนคือเก่า ครับในต้นกล้วยครับ สิเดี๋ยวออกไปปลูกใหม่อยู่ครับนี่ บรรยากาศต้นกล้วยครับถึงฝนมาแน่มันก็นี่ครับ ครับเฮาก็สิขยายพันธุ์ต่อไปกับต้นกล้วยนะครับบรรยากาศในตอน บ่ายๆในสวนมืดฟ้ามืดฝนในกิจกรรมในการตอน มะขามเทศมันยังเหลืออยู่ครับก็เหลือบ่กี่ต้น ครับเฮามาเบิ่ง ครับกล้วยกำลังออกดอกครับบ่แม่นกล้วยด่างเด้อพี่น้องครับเป็นกล้วยรับประทานเฮาในหัวในสวนเฮานี่ล่ะ ครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าเป็นมืดฟ้ามืดฝน มืดๆมาก บรรยากาศ ไม่น่าไว้ใจครับบาง อย่าแล้วครับทั้งในบ้าน ครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็สวัสดีครับ